สวัสดีครับผมโยต์ เมืองลุงนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมงเช้านะครับผมมีงานประกวดพระเครื่องนะครับวันนี้วันที่17พฤษภานะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มาถึงเวลาเริ่มงานพอดีคนก็กำลังทยอยกันมานะครับผมวันนี้บรรยากาศจะได้ซื้อขายหรือจะได้เจอพระอะไรหลุดๆบ้างครับผมเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ ชมอาจารย์ปานเนี่ยพี่
ได้ครับ เดี๋ยวพี่ดูเหรียญนิดหน่อย โอ้ดูครับดู
นี่เท่าไหร่ครับพี่
ช่องเบิ้ลเป็ดครับ
นี่โลเท่าไหร่ครับพี่
นี่ดูนี่พุ่มพอดีว่าตุนโกอยู่
อ๋อตุนครับพี่
มันช่วย
อาจารย์จุ้งไม่เปิดวันนี้
ยังครับเดี๋ยวพี่เดิน
ครับขอบคุณครับ ต้นไม้ที่บ้านปิดอ่ะ
อี บก ช่วยอยู่น้อง
อันนี้ตามมาเลยนะ
เยอะ
ผมก็บวกอันนะ
รับประกันนะครับรับประกัน ส่งเรียนเนาะ
อ๋อเออผมมีเลขบอดีว่าไปปั๊มอยู่วันนี้ก๊อปกันเนี่ย
มันกบอยู่ส่งเรียนเอาช่วงปนุก
เออ ไม่แพง
ราคาอัน
แต่ไม่ลังเลยเว้ย เราดิดกาวไหมพี่เรื่องมัน เลี่ยมกาวไหม
ไม่น่าจะเก่านะเดี๋ยวเจอปัญหา ไม่น่าเก่าอยู่
กล้องปั้นได้ไหมพี่วัดดวงเมื่อเป็นกาวกันแล้ว
ไม่เก่า
เราเกินลังเรียบถ้าเกินลังเรียบกับ
มาอีบ้าเลยบวกเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าเกินลังเรียบกรรมการนะพี่ทำเรือ
รวมเลย
อันนี้กี่บาทเนี่ยพี่อบรม
อบรมมาปะนะ
ปั่นต้วนได้ไหมพี่
ได้ครับขาดน้อง ซื้อ1,300
เออต่อให้ดีๆบ้างแต่ศิลวิทย์กระซิบข้างหูอยู่ไปแย่ตอน
เออไว้ตอนนั้น
โตได้ครับโตได้โตได้ดูมั้ยเดี๋ยวดีครับ
ปัจจุบันกี่บาทอ่ะพี่จ๊ะ
ลูกเหล็ก มื่นสี่นะ
ไหนซ่าอยู่ไปรอกไว้ถ้ากงเงินเนี่ย
ใส่ถุงไหม
นี่พี่แม่นี่ไหนจ้ายพี่นี่ โล่นี่โล่เดี๋ยว ปรับเบา
โอ้โห 6,000
ถ้าหยิบด้ามก็จมนะคิดไป
ได้เนาะ นี่ว่าใต้โต๊ะเรียงวะเปิดโต๊ะเรียงไหมวะ
กันปีเปิดแม่ด้ามทิพย์
เอาเปิดตามที่แบบ ส่วนไหนถูกองก็ไปเรียน
เดี๋ยวดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ต่อบางๆไป20
21เนาะ
อ้าย
ก็ร้อย
ตึนดูผมโดยตึนก้ายนี่แต่ตึนยังครับผมนี่ ตึนยังนี่ครับผม
ไม่ต้องมาถ้าคนอื่นเปียกค่ายปานานี่แต่กับโยนตรงหน้าอย่างไร
คือบอกผมก็เลยตึงกินอ่ะคือกินว่าคือผมนู้เลยนะ
21ได้ผีเลยเนาะ
แต่ก็เหมือน20ตึนจับเลยครับผมตึนยังมาแล้วนะ
เลขอันเลยเกย เฮ้ยละมานี่ก็ไปตึงก็เปิดบินแล้วเปิดบินไปเลยเลย
เราผมอ๋อดีมีราคาเลยนี่
21แล้วต่อ20แล้วโยกร้อยเดียวนี่
ไอ้ยาตึนไม่ได้โยกันจริงกันราคานี้
โยกมันก็ได้มีกำไรแล้ว
20 20 20 20เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเพื่อได้เงินโป่งไปเลย
ได้
นี่ปอปวงนักปั้นหนึ่งพ่อพี่
ปอได้นะ
ปอเอ้ยไม่ปอปวงปอปล้มปอปล้มปอปล้ม
การ์ตูนนี่ทำไมการ์ตูนเบรกให้เพ่นี่ โย
นี่ปิ่มยัยกว่าตอนนี่เว้ยนี่
ปิ่มยัยเลยเรื่องอยู่ต่อ
มาตามเลย
ไปที่บ้าน
เอาย้ายเอาย้ายเอาย้าย
เอาปิ่มยัย
กี่บาทพี่
ชิบกได้ไหม
ไม่แพงพี่
ไม่ได้
ไม่แพงไม่แพงพี่ ตู้อีตายหละกันนี่
เลยน้อยว่า
แต่องนี่ที่ปอดได้ปะ นี่ยี่สิบแต่ปี
หยิบไม่ได้ปีนะ
เราเต้น
คนเล็กเลยเด็กเดียว
เต้นเนี่ยเต้นเกี้ยวติดไป ติด
คนอื่นใกล้ทิพย์ตามทิพย์มาแล้วโยเหมือนลุงเข้าใจไหม
อีลุดปนปากตู้ไปเลยนี่เต้นอย่างเกี้ยวติดไปเลยอีทิพย์บอกปีนี่โอนแล้วนี่
มีกำไรอยู่แล้ว
โอนแล้วนี่
เอามาไม้น้องแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็ไม่โทษมือนี่โอเล็กก็ไม่เล่นในลาวเป็นวัดได้ตรง
มะใครได้ตรง
ได้ตรงหนังตั้ง
เนี่ยพ่อไปบอกว่าเดี๋ยวได้ตรงหนังข้างปี หล่นเลยหล่นตัวยังติดไปแล้ว
เหมือนท้องปนาใครได้เบอร์
ตามปั้นไปดูพี่
เปิดผมหยิบด้ามพอผมนำตาก็เลยดึงตกใจขึ้นเป็นด้ามทิพย์กันนี่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาครับปีแล้วครับ
ขอบคุณครับ
นี่แล้วไปจงที่ผมรออยู่ พอปลอกี่บาทเนี่ยพี่ผม
พอรอได้54อ่ะ
54พอรอดอ่ะพี่
พอรอด2,300
ชมก่อนนะ
ได้
พอรอด2,000ถ้วนได้ไหมพี่
ได้22อ่ะ22
ลดหน่อยลดหน่อยอ่ะ
ดูผิวก่อนดูผิว ดูผิว
พอปลอไม่ข้าม5ได้ไหมลูกพี่4กว่าๆได้ไหม45ได้ไหม อยู่ประมาณนี้
ได้50
อย่าให้ถึงนะลูกพี่แบ่งหน่อย
49 49
เดี๋ยวยักไว้ก่อน
ไป ไอ้พวกนี้ออกมาตั้งนอก
กุฏิน้อยกี่บาทเนี่ยพี่
อ๋อ
กุฏิน้อย
นี่ได้1,700
กุฏิน้อย
น้อยได้15
กุดน้อย 13ลูกพี่
เห็นไหมกูว่าแล้วหัวเราะ
13
14ให้
เติ้ลเนี่ยตอนยัดผมไว้เติ้ลต้องใส่เขี้ยวผมไปทีร้อยใส่เขี้ยวผมไปทีร้อย
14ให้ 4ให้เบียดกันคนละ100
แล้วพอสุกกระดูกหอมมาพี่
ดูหอมได้2,000
สวยนะวะ
200อันนี้ได้900
17 ลูกพี่
หา
พี่จุ้ง17
ได้9ดิ
17
ไม่ได้ได้2,000นี่เท่าไหร่ครับสวัสดีครับ อันนี้ได้900 900 บาทครับ
พ่อกลับวัดล้อเท่าไหร่พี่ พ่อกลับวัดล้อรุ่นแรกอะ
โอ้กลับ พอกลับได้15ได้15เพราะอะไรเขาเพิ่มได้35อยู่ นะ ขมุย15
โอเคพี่จุ้งอันนี้20จะลงเท่ากี่บาทพี่ ทองเท่าเท่าไหร่พี่ทองเท่า
ทองเท่าได้3,300ครับ
3,000ถ้วนไหมชั่วโมงนี้ให้น้อง
3,000ถ้วน
มันขายได้ประมาณนี้ชั่วโมงนี้ เงียบ
หายแล้ว ซื้อมานิดมา32ได้33เหรียญนี้ได้ 33
จริงเหรอ น่าจะไม่รอด โคคีเรียพี่
โคคีรี1,400ครับ 1,400นี่ซื้อพี่วัดมา
อันนี้เท่าไหร่พี่เมื่อกี้ อันนี้เท่าไหร่ละ
อันนี้ได้2,200
โอเคครับ
2,200
อันนี้สุดที่เท่าไหร่พี่เมื่อกี้
อันนี้ได้50
49ไหมเมื่อกี้
จะถามพี่มาพี่วะเนี่ย
อ๋อ 50บาทได้นี่50เลยเหรอ
ฮะ
อย่าให้ถึง50เลย49ได้ไหม อย่าติดปลายเขี้ยวผมไม่ล่ะนะ49นะ
เอา
อันนี้เท่าไหร่นะพี่กุฏิน้อยกุดน้อย
ไอ อันนี้เอา15เอา15 15
กุดน้อย13ไม่ได้เหรอ
ได้15เอง พี่ถึงให้ซอง
โอเคพี่รวมเป็นเท่าไหร่ทั้งหมด
เท่าไหร่เราจิ้มแล้ว
เดี๋ยวนะ 2,000 บวก 1,200 บวก 2,200 บวก อันนี้ 4,000 4,900 บวก 1,500 รวมเป็น 11,800 พี่ ธนาคารไหนพี่
ไป
ไทยพาณิชย์ครับผมเลขครับ
แต่ไม่ซื้อวันแรกพี่โพสหน้าเฟซพี่ไม่ได้ขาย
ผมรู้ว่าพี่โพสหน้าเฟซไม่ขายผมเลยรอมาในงาน เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ออกกำลังกี่บาทพี่
เอาที่ปั้นได้ไหมหรอ
ไม่หลอดเลยพี่
ขนมเอาโต๊ะลงเอามา เอามา
35
ว่าทำไมหนูตังมา
จันปังกี่บาทพี่
ตังมา
โดนเรากู ต่อเป็นโดน
แบ่งปัน
จันปังกี่บาทพี่ มุกแตก
มึงตัวกูเลย
ต่อกี่บาทนะ
เอา เล็บตัวเลยต้องปันเอามึงต้องเอามึงมาหน้าบอดนะ
ไม่หลอดเลยปะนะ
อย่าดีด้วยปันไปเลย
ต่อเป็นโดนต่อเป็นโดน
ต่อเป็นโดนต่อเป็นโดนแบบนี้ต่อเป็นโดนไม่ลงกันขายราคานี้กันแล้ว เอาปันโยนนะ มึงอยู่หลังจบ
พอจุนโตแกนนะพี่
เอาที่ปันนะ
ก็เลยหนักเนี่ยพี่
เอาตัวปัน
คือน้ำ
โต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  โตลงเยอะนะถ้าไปโตไปในกล้องกูโตลุยหมดได้ลุยหมดเลย ลู่ล่าเลยกูหลวมเลย
โตเจอในริมจ้ำอ่ะ
เอาไปเอาตุงไอ้ ขายไปขายไปครับชั่วโมงนี้ลงไปก็ขาย
ปั่นยี่อ่ะ
ปั่นหนึ่ง
อย่าต่อว่านะเก่งใจลูกปีละ
ต่อเลยต่อว่า
ต่อว่าด้วย
เอาไป
เซี่ยวบาว่าอย่าเตะมากๆว่าแหลกเขานี่
รับประกันได้เหรอรับประกันได้ทุกคน เกี้ยวมาขึ้น
เซี่ยวลั่งวาบเลยวาบเอาไปนี่ ปอดำว่ามอนหนุนจ้ำมาไป
ต้องปั่นได้ไหม รอดไหม
ไม่หลอด
ต่อมาต่อมาต่อ
เดี๋ยวใจเย็นอย่าตก อย่าไปนั่นเลยตกใจกลัวนี่
กลัวเบ้อย่ากลัว
เดี๋ยวไว้แล้วกันลูกพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับพระที่ได้ซื้อมางานประกวดวันนี้นะครับก็เดินไม่นานมากนะครับผมเริ่มเดินประมาณสัก6 โมงนะครับผมประมาณ6 โมงเช้านะครับก็เดินเสร็จประมาณ8 โมงครึ่งประมาณ9 โมงนะครับผมก็เดินประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงนะครับก็ได้มากลางๆนะผมงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ของอาจจะไม่ได้เยอะมากนะผมก็พยายามเบียดเบียดซื้อมานะครับผมเดี๋ยวจะมีพระอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันนะครับ กล่องแรกนะครับผมอันนี้ก็คือพระปิดตาสิริวัฒน์อาจารย์สิงห์เงินวัดดอนศาลานะผมแบบนี้เป็นพระปิดตาสิริวัฒน์รุ่นแรกเป็นเนื้อผงนะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็ไม่ได้แพงนะผมองค์หนึ่งหลักร้อยนะครับแต่ก็ได้สวยดีนะผมพี่เขาแบ่งมาให้นะครับเลยซื้อยกมานะผมแบบนี้นะครับก็ถือเป็นพระที่น่าใช้นะครับผมราคาสบายกระเป๋านะครับเจอก็ต้องซื้อหยอดไว้นะครับผมสำหรับพระแบบนี้นะครับชุดต่อมาครับผมชุดนี้ก็คือพระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองรุ่นแรกนะครับผมเป็นพิมพ์หน้าใหญ่ตอก3โค้ดหมดเลยนะครับได้ซื้อมาทั้งหมด4 องค์นะครับผมนี่เป็นหน้าใหญ่ตอก3โค้ดหมดเลยเป็นพระที่บอกได้เลยว่า สวยมากนะครับเซตนี้เป็นพระที่สวยมากๆนะผมแบ่งจากพี่เข้ามานะครับก็ถือว่าราคาเต็มข้อนะถ้าเกิดว่าพูดกันในปัจจุบันนะครับผม ซื้อมาค่อนข้างเต็มข้อเลยแต่ว่าบอกได้เลยว่าสภาพนี้เนี่ยเจอมันหนีไม่ออกจริงๆครับสำหรับพระสวยๆเนี่ยองค์นี้ครับผมก็คือพระซุ้มกอหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับจะสร้างในปี 2516 นะครับผมเป็นพิมพ์มีรัศมีนะครับพระก็ถือว่าได้สภาพเรียบร้อยดีนะครับผม อาจจะไม่ได้สวยจี๊ดนะผมแต่ก็ถือว่าได้แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับต่อมาครับผมนี่เหรียญอาจารย์นำหลังพปรครับผมพระยอดนิยมที่หลายๆคนรู้จักแน่นอนนะครับผมเหรียญนี้ก็ถือว่าได้สวยดีนะครับแบบนี้ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับองค์ต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อทุ่มวัดควนสามโพรุ่นแรกครับเป็นพิมพ์อขาดหลังนะผมองค์นี้ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยนะครับพระมีคิ้วแดงจมูกแดงหน่อยนะผมก็ถือว่าเดิมๆดีนะครับด้านหลังก็ผิวยังมีประหลอดนะผมใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ องค์นี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อรอดวัดควนกรวดรุ่นแรกนะครับผมจะสร้างในปี 2517 นะครับองค์นี้เนี่ยซื้อค่อนข้างฟิตหน่อยนะครับผมเพราะว่าพระเนี่ยอยู่ในสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผิวด้านหน้าเนี่ยก็ถือเป็นประหลอดเลยด้านหลังพลิกมาก็มีประหลอดนะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับสวยๆผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็เป็นย่อยๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อชุมวัดชุมประดิษฐ์นะครับเป็นพระประสบการณ์สูงนะผมก่อนหน้านี้เนี่ยชั่วโมงแรงๆเนี่ยองค์นึง หลักพันเลยนะครับปัจจุบันก็ย่อตัวลงมาอยู่หลักร้อยนะผมเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะผมแบบนี้ถ้าเกิดว่าเจอก็ต้องซื้อนะครับเพราะเป็นพระที่ดีมีประสบการณ์นะผมถึงปัจจุบันราคาอาจจะไม่ได้สูงมากก็ต้องซื้อนะครับ องค์ต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อทองวัดเขาป้าเจ้รุ่นแรกครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลนาคนะผมแบบนี้ก็เช่ามา1,000 กว่าบาทนะครับพระอยู่ในสภาพค่อนข้างสวยนะผมมีผิวเปิดๆบ้างนะผมตามธรรมชาตินะครับแต่หลวงพ่อทองเนี่ยถ้าเกิดยิ่งสวยยิ่งได้ราคานะครับ องค์ต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อกุฏิน้อยวัดปรางหมู่ในรุ่นแรกครับปี 2515 ครับนี่ก็คือพระที่ติดประเภทย่อยนะครับแต่เจอสวยได้น้อยมากๆนะผมองค์นี้เนี่ยคือพระเนี่ยสภาพเกือบ 100% เลยนะพระแทบไม่มีผิวเปิดเลยนะผมรมดำเต็มและได้รมดำเดิมด้วยนะครับแบบนี้ใครมีผมก็รับเช่านะผม1,000 กว่าบาทถ้าเกิดมีก็ส่งมาได้เลยนะครับ องค์นี้ก็คือเหรียญอาจารย์ปานนะครับผมวัดเขาอ้อนะครับเป็นพิมพ์จมูกแตกนะผมแบบนี้ก็คือบล็อกที่ไม่ทันอาจารย์ปานนะครับเล่นหาก็หลักร้อยปลายๆนะผมแล้วแต่ความสวยนะครับถ้าเกิดว่าสวยเนี่ยอาจจะอยู่หลักพันต้นๆได้นะผมแบบนี้เจอก็ต้องซื้อนะครับเพราะเป็นพระแท้นะผมแล้วก็ได้สภาพสวยเดิมนะครับ มาต่อด้วยอาจารย์ปานอีกหนึ่งองค์ครับผมพระสอรออาจารย์ปานพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้สภาพค่อนข้างช้ำนะครับแต่ได้เป็นพระแท้ดูง่ายนะผมแบบนี้เนี่ยราคาก็ลดหย่อนกันไปนะผมสวยๆองค์นึงก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะผมแบบนี้ก็เช่ามา1,000 กว่าบาทนะผมเนื่องจากพระมีสภาพค่อนข้างกร่อนนะครับ องค์นี้นะครับผมก็คือเหรียญหลวงพ่อสุขวัดประดู่หอมรุ่นแรกนะครับผมเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญในถิ่นนะครับผมจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะผมจะสร้างในปี 2514 นะครับองค์นี้ทีแรกตกใจนะครับผมผิวนะครับพอส่องลงไปปุ๊บเนี่ยเดิมเลยนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้สภาพสวยๆผมก็รับเช่าองค์1,000 กว่าบาทนะครับสุดท้ายครับผมทีเด็ดเลยนะครับนี่เหรียญนี้ได้เช่ามาตอนเข้างานนะครับผมตอนเริ่มเดินเข้าไปในงานปุ๊บเนี่ยได้เช่าเหรียญนี้มาเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะรุ่นแรกครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะผมเป็นพิมพ์หลังยันเล็กนะครับผมนี่สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับพระไม่เช็ดไม่ล้างเลยนะได้สภาพคุมสวยมากนะครับแต่ก็มีผิวเปิดนะครับผมก็ถือว่าได้สภาพอยู่สักประมาณ 75-80% นะครับผมเมื่อเทียบกับพระสวยๆเนี่ยถ้าเกิดสวยๆเนี่ยผมรับเช่าสตาร์ทเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยหลักแสนอยู่แล้วนะครับผมสภาพนี้ก็ซื้อมาเกือบแสนนะครับ สำหรับพระในสภาพนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีเหรียญหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะผมรุ่นแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกยันเล็กหรือบล็อกยันใหญ่นะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนๆนะครับหากเหรียญรุ่นแรกในสภาพสวยๆดำๆเต็มๆเนี่ยผมสตาร์ทให้หลักแสนอยู่แล้วนะครับผมแบบนี้นะครับก็รับตังไปหลายๆหมื่นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับพระที่ได้ซื้อในงานหาดใหญ่นะผมก็เก็บเกร็ดนะครับผมความสนุกมาให้ชมกันนะครับก็ได้ซื้อมาประมาณนี้นะผมก็ได้เสียไปประมาณ100,000กว่าบาทนะครับสำหรับงานหาดใหญ่ก็ถือว่าพอได้ออกอาวุธนิดหน่อยนะครับผมถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมวันนี้โยมเมืองลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ